สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำเคสดับเบิลเบสที่มีน้ำหนักเบานะครับ เบามากๆเลยครับ ตัวนี้เป็นเคสที่ทำจากโฟมแข็งนะครับ แล้วบุด้วย cover ไนลอนครับซึ่งกันน้ำได้ค่อนข้างดี ไม่เหมือนชนิดผ้าแบบนี้ซึ่งจะอมน้ำนะแล้วก็มีตัว ล็อกที่เป็นล็อกโค้ดให้นะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้ ใช้ซิปของ YKK แข็งแรงแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะมีซิปแตก เดี๋ยวเราลองเปิดดูภายในกันดูก่อน น้ำหนักนั้นจะอยู่ที่ประมาณ 8 กิโลครับ ถือว่าเบากว่าเคสโฟม เคสโฟมก็จะประมาณ 10 กิโล นะครับ handle แข็งแรง แข็งแรงกว่าตัวเคสโฟม ด้านในก็จะมีตัว ที่เป็นสายรัดนะฮะ บุด้วยกำมะหยี่ ตีนตุ๊กแกบุด้วยกำมะหยี่ แล้วก็จะมีกล่องสำหรับเก็บ นะครับ อุปกรณ์บริเวณนี้ สามารถเก็บตรงนี้ได้แล้วก็ปิด สายรัดคอ ใส่คันชักได้ 2 คันเหมือนกัน ตัวนี้จะไม่ได้เป็นตีนตุ๊กแกนะครับ จะเป็นลักษณะของแม่เหล็ก นะครับ ตัวล็อก ตัวนี้เป็นลักษณะแม่เหล็กดูด แล้วก็มีตัวป้องกัน protect เดี๋ยวเราลองทดลองดูนะว่า ลักษณะของการลากนั้นคล้ายๆกับเคส flight case ที่เป็น hard case ของ ลักษณะการขนย้ายก็จะคล้ายๆกันหมดครับเคสพวกนี้ น้ำหนักเบามากครับ 8 กิโลคุณสามารถยกอย่างนี้ได้เลย ถ้ากรณีมีดับเบิลเบสพ่วงเข้าไป ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกสัก 10 กิโล แต่ว่าลักษณะของการเดินทาง ก็จะคล้ายๆกัน เราใช้ดอไปแบบนี้ ลากไปแบบนี้ บริเวณด้านหลัง นะฮะลูกล้อก็จะเป็น 2 ลูกล้อ เดี๋ยวโชว์ให้เห็น ตัวกลิ้งของลูกล้อนั้นจะคุณภาพสูงกว่าของทางเคสที่เป็น styrofoam case ตัวนี้เราเรียกว่า nylon cover นะครับ ราคานั้นย่อมเยาไม่แพงมาก ก็เหมาะสำหรับการเดินทาง ขึ้นเครื่องหรือจะขนย้ายด้วยรถยนต์ ก็จะ save ดับเบิลเบสของเราได้ดี อย่าลืมนะครับ คลิปหน้า กดกระดิ่งติดตาม ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา